คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าช่วงนี้สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเรามีโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะถี่มากๆเลยล่ะครับ เนื่องจากว่ากลางสัปดาห์วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมบริสเบนสโมสรชื่อดังจากประเทศออสเตรเลียนะครับในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม E นัดที่ ห้า นะครับซึ่งก็เป็นธรรมดาของทีมแชมป์ไทยลีกที่จะต้องมีโปรแกรมการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นกว่าทีมอื่นๆนั่นเองด้วยสถานการณ์ของทีมที่มีโปรแกรมการแข่งขันที่ค่อนข้างถี่แบบนี้นะครับกำลังใจจากกองเชียร์กิเลนผยองของเราจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะส่งตรงถึงขุนพล เอส ซี จี Muangthong United ในวันที่พวกเขาล้าเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่ยังไม่ได้จับจองตั๋วการแข่งขันฟุตบอล ACL เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ ห้า ของสโมสรกิเลนผยองของเราที่จะพบกับทีมบริสเบนก็อย่าลืมจับจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับตั๋วราคา สองร้อย สามร้อย แล้วก็ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันนี้ตั๋วเข้าชมเกมแข่งขันฟุตบอล ACL ของสโมสรกิเลนผยองของเราเหลืออยู่ไม่กี่พันใบเท่านั้นเองก็จะเต็มความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ที่นั่งแล้วล่ะครับสำหรับโควต้าของทีมเหย้านั่นเอง สถานการณ์ของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับณปัจจุบันนี้อยู่อันดับหนึ่งของตารางฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกลุ่ม E นะครับลงสนามมาทั้งหมด สี่ นัดเก็บชัยชนะได้ สอง นัดและเสมอ สอง นัดนะครับยังไม่แพ้ใครมีอยู่ แปด คะแนนเพราะฉะนั้นแล้ววันพุธนี้นะครับชัยชนะเพียงแค่ หนึ่ง นัดใน สอง นัดของสโมสรกิเลนผยองของเราจะเป็นนัดประวัติศาสตร์เลยทันทีนะครับเพราะว่า สาม คะแนนในวันพุธนี้นะครับจะพาสโมสรกิเลนผยองของเราเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เอส ซี จี Muangthong United เลยทีเดียวแล้วครับและเพื่อตัดปัญหาเกมที่จะต้องบุกไปเยือนคาชิมะเอลเลอร์ที่ประเทศญี่ปุ่น สาม คะแนนในวันพุธนี้คือการการันตีการเข้ารอบแบ่งกลุ่มและที่สำคัญอาจจะทำให้สโมสรกิเลนผยองของเราจบอันดับหนึ่งของกลุ่มนี้ด้วยอีกต่างหากซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ในการไขว้เจอทีมอันดับสองของอีกกลุ่มหนึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วนักเตะกิเลนผยองของเรามีกำลังเท่าไหร่ต้องใส่ให้หมดในเกมวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเพื่อที่จะได้เบาภาระในเรื่องของฟุตบอลถ้วยเอเชียและจะได้พุ่งโฟกัสกับฟุตบอลไทยลีกที่ยังมีโปรแกรมหนักๆรออยู่ไม่ว่าจะเป็นสุดสัปดาห์หรือกลางสัปดาห์หลังจากนี้เป็นต้นไปก็เรียกว่าเตะถี่มากๆเลยล่ะครับคุณผู้ชม ซึ่งเดี๋ยวความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเราวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงข่าว Meet the Press นะครับของทางฝั่งบริสเบนแล้วก็ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราณสนาม เอส ซี จี Stadium ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเมืองทองทีวีของเราก็จะนำบทสัมภาษณ์ของทั้งสองสโมสรนะครับมาฝากแฟนคลับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่งสโมสรกิเลนผยองของเรานะตอนนี้ก็คือตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยที่ลงสนามในฟุตบอลถ้วยใหญ่สุดของเอเชียซึ่งชัยชนะของสโมสรกิเลนผยองของเราในแต่ละนัดหลังจากนี้ในถ้วยเอเชียจะช่วยค่าสัมประสิทธิ์ของสโมสรจากประเทศไทยของเราเพิ่มมากขึ้นในโควต้าถ้วยเอเชียในฤดูกาลถัดๆไปนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วแฟนคลับกิเลนผยองของเราหรือแฟนบอลชาวไทยท่านไหนนะครับถึงแม้จะไม่ได้เชียร์สโมสรกิเลนผยองของเราในไทยลีกแต่ฟุตบอลถ้วยเอเชียก็ขอพลังจากกองเชียร์แฟนบอลชาวไทยของเราทุกคนนะครับใครที่อยากสัมผัสบรรยากาศของฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่อยู่ในกรุงเทพมหานครก็อย่าลืมเข้ามาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราในวันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ที่ เอส ซี จี Stadium กันเยอะๆเต็มความจุนะครับใช้สิทธิ์ใช้ประโยชน์ที่เราเป็นเจ้าบ้านมีกองเชียร์เต็มความจุกดดันทีมเยือนให้พวกเขาเล่นเกมของตัวเองไม่ถนัดแล้วก็ทำให้ขุนพลกิเลนผยองของเราคว้าสามคะแนนเพื่อการันตีการผ่านเข้าไปเล่นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของสโมสรกิเลนผยองของเราด้วยครับ